สวัสดีค่ะกุ๊บกิ๊บนะคะ สาวๆคนไหนนะคะที่เป็นฝ้ากระนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ ถ้าไม่รีบจัดการมันนะคะ มันจะยิ่งฝังลึกแล้วก็ทำให้รักษาไม่หายค่ะ ต้องรีบดูแลเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าหน้าเนียนใสไร้ฝ้ากระแบบนี้นะคะ ต้องใช้ HiraBlue ค่ะ กิฟนะคะใช้ HiraBlue มาแล้วนะคะ 4 ปีค่ะ ตอนนี้นะคะมีตัวใหม่ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือ HiraBlue Plus นะคะ HiraBlue Plus ตัวนี้นะคะ เพิ่มรากหม่อนขึ้นมาค่ะ รากหม่อนนี้นะคะ จะช่วยไปจัดการนะคะ รักษานะคะ ฝ้ากระนะคะ ได้อย่างตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ บอกเลยนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ ต้องสวยใสค่ะ อ่อนวัยนะคะ แม้เราจะ 30 แล้วก็ตามนะคะ นี่ค่ะ ไม่เคยมีปัญหานี้เลยนะคะ ใครนะคะที่อยากฝ้ากระหายนะคะ รีบเลยค่ะ รีบติดต่อแอดมินเลยนะคะ ปกตินะคะกระปุกละ 490 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรเด็ดค่ะ ซื้อ 2 แถม 2 ค่ะ ในราคา 990 บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ หน้าของเรานะคะจะได้สวยใสไปพร้อมๆกันค่ะ ใครอยากฝ้ากระหายนะคะ รีบติดต่อเลยค่ะ